ข้างในจิตวิญญาณของคุณต้องการสื่อสารอะไรถึงคุณคะ Eight of Wands นะคะหนึ่งไม้เท้า คุณกำลังจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ แน่นอน ในสิ่งที่คุณรักในสิ่งที่คุณชอบสิ่งที่อยู่ในใจสองเหรียญนะคะสองเหรียญที่อยู่ในบนตาชั่ง และ The High Priestess คุณกำลังจะได้เลือกเส้นทางอะไรบางอย่างใหม่ๆนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องการงานหรือการลงมือทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง Eight of Wands นะคะ มันจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับงานนี่แหละ เกี่ยวกับสิ่งที่คุณรัก สิ่งที่คุณชอบ สิ่งที่เป็นเหมือนชีวิตจิตใจของคุณอ่ะ เป็นจิตวิญญาณของคุณนะคะ เพราะ The High Priestess เนี่ยขึ้นมาเหมือนกับว่าเซนส์สัมผัสของคุณเนี่ย มันชัดเจน มันแม่นยำ มันลึกล้ำขึ้นไปอีกอะค่ะ มีการพัฒนาภายในทางจิตวิญญาณของคุณขึ้นไปอีกนะคะ มันมีการตื่นรู้ มันมีการหลาย ๆ อย่างชัดเจนในใจคุณมาก ๆ และสองเหรียญสำรับนี้นะคะ เป็นสองเหรียญที่เป็นเหมือนอยู่ในตาชั่ง คุณกำลังจะได้เลือกนะคะ คุณกำลังจะได้เลือกอะไรบางสิ่งบางอย่าง ตามที่ใจคุณปรารถนา คุณจะได้เริ่มทำมัน ซึ่งบางครั้งเวลาคุณมองกลับไปนะคะ เวลาคุณมองเนี่ย คุณรู้สึกว่า งานงานนี้หรือสิ่งสิ่งนี้มันอาจจะดูขัดใจคนอื่น มันอาจจะดูว่ามันแปลก แต่คุณเชื่อในเซนส์ในสัมผัสในสัญชาตญาณของคุณ ว่างานนี้คืองานที่คุณชอบ งานนี้คืองานที่คุณใช่ แล้วคุณจะลงมือทำนะคะ มันอาจจะต้องแลกอะไรกับบางอย่าง หรือมันอาจจะต้องวางอะไรบางอย่างเพื่อจะเริ่มทำสิ่งสิ่งนี้นะคะ หรืออาจจะไม่ได้ทิ้งงานเดิม แต่ว่าเป็นการเริ่มงานใหม่ แล้วก็ให้มันสมดุลกันระหว่างสองงานเนี่ยนะคะ บางคนอาจจะเป็นงานหลักแล้วก็เป็นงานเสริม แต่ว่างานที่คุณจะเริ่มใหม่อะค่ะ มันเป็นงานที่ทำให้คุณรู้สึก มันอิ่มมันเต็มในหัวใจของคุณมากๆ มันเหมือนหัวใจคุณเรียกร้องที่จะทำสิ่งนี้ ที่จะลงมือทำที่รู้สึกว่าคุณเหมือนขาดไปนะคะ และคุณกำลังจะได้ทำค่ะ คุณกำลังจะได้รับสิ่งนี้ สิ่งที่ดี สิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขมากๆนะคะ งานงานนี้สิ่งสิ่งนี้อาจจะได้ช่วยเหลือผู้คนจำนวนมากนะคะ อาจจะเป็นบางคนอาจจะเป็นพ่อหมอแม่หมอก็ได้นะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นคนที่พูดเยียวยาจิตใจผู้คน บางคนอาจจะได้เริ่มทำงานเกี่ยวกับเป็นผู้นำทางด้านจิตวิญญาณนะคะ การพัฒนาตัวเอง การพัฒนาภายใน หรือแม้แต่คนที่ไม่ต้องการที่จะยุ่งเกี่ยวกับใครนะคะ คุณก็จะได้มาทำงานกับตัวเอง มาพัฒนาภายในตัวเอง มาเรียนรู้ มาศึกษา มาฝึกฝน เกี่ยวกับความรู้ทางด้านจิตวิญญาณ ทางด้านภายในของตัวเองค่ะ